สวัสดีครับผมอาร์ตสี่ดั้งกับ ห้า นาทีกับหมากล้อมนะครับผม ในตอนนี้เองเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราเรียกได้ว่า ถ้าเป็นภาษาหมากล้อมนะฮะเราจะเรียกว่าเป็นช่วงของการปิดเกมนะนะฮะ ช่วงการปิดเกมเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อพื้นที่ที่อยู่ในกระดานเนี่ยเริ่มจะเห็นชัดเจนหมดจัดเสือ ทุกส่วนละทุกส่วนในกระดานนะครับผม บริเวณไหนจะเป็นของใครเนี่ยก็คงก็คือก็จะเห็นกันชัดๆละนะจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากไปกว่านี้แหละ นะไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากกว่านี้นะอย่างเช่นตอนนี้ที่เห็นเนี่ยนะอย่างที่นับมาดู ดำเองเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นของดำนะพื้นที่ดำตรงนี้น่าจะเป็นของดำนะฮะตรงนี้ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นของดำแล้วนะฮะ ของดำมีสามก้อนใหญ่ๆแล้วก็มีนี่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะฮะนี่ของดำหมดนะฮะส่วนขาวจะมีก้อนนี้นะครับผมแล้วขาวก็จะมีก้อนตรงนี้นะฮะแล้วก็ก้อนตรงนี้และก้อนก้อนนี้นะครับผม ก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกนะเป็นช่วงเป็นเป็นส่วนที่เห็นกันละว่าของใครอยู่ตรงไหนของใครอยู่ตรงไหนนะครับผมในช่วงนี้เองเนี่ยนะฮะก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกเริ่มปิดเขตฉนวนกันนะฮะเขตเขตฉนวนก็คือเหมือนกับว่าประเทศสองประเทศเนี่ยนะครับผมรั้วมันต้องมันต้องปิดกันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดตรงไหนมันยังไม่มีรั้วสักปุ๊บเราก็จะขู่ที่จะเข้าแล้วก็รับปั๊บอ่ะมันก็ค่อยๆปิดกันไปนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นช่วงของการปิดเกมนะฮะปิดเกมช่วงต้นนะครับผมเพราะตอนนี้ถ้าเราจะเห็นเนี่ยนะผมมีตรงไหนที่จะปิดเกมได้บ้างนะครับผมอย่างเช่นอ่ะแนวนี้นะฮะสังเกตแนวนี้นะฮะยังปิดกันไม่สนิทอยู่แต่ว่าก็เป็นน่าจะเป็นของอ่าเขาเรียกน่าน่าก็น่าจะปิดกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะบริเวณตรงนี้ยังไม่ได้ปิดนะฮะตรงนี้เราเห็นว่าเป็นของขาว ตรงนี้เป็นของดำนะฮะแนวนี้เป็นของดำด้านหลังนี้เป็นของดำแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ปิดนะครับตรงนี้เช่นเดียวกันตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปิดว่าเป็นของใครตรงนี้ก็ไม่ได้ปิดเป็นของใครนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยเริ่มที่จะมาเข้าสู่ช่วง end game ช่วงต้นนะครับผม ตอนนี้เนื่องจากเป็นช่วงของตาดำก่อนนะฮะเมื่อกี้ถ้าเรากลับไปดูย้อน บทขยายของผมเนี่ยนะฮะ หลังสุดเนี่ยนะผมขาวได้ต้องเชื่อมนะฮะดำกินขาวเชื่อมปั๊บตอนนี้ก็ตาสีดำนะฮะเพราะฉะนั้นดำเองเนี่ยตอนนี้ส่วนที่ end game ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะผมก็คือบริเวณนี้ นะฮะไอ้ที่ขู่เข้าพื้นที่เขาอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยคือ end game ที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับผมก็ต้องขู่เข้าไป นะเพราะฉะนั้นขู่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้แต่นะฮะเขาก็ได้แต่ต้องนะเบียดออกนะครับผม แล้วก็ต้องการปิดพื้นที่ตัวเองนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าดำเนี่ยนะฮะกลัวนะผมกลัวว่าเอ้ยถ้าเกิดฉันเบียดเข้าไปเนี่ยแล้วโดนตัดเนี่ยเดี๋ยวเม็ดนี้เข้าไปถูกนี่อยู่ในวงล้อมแล้วก็ตายนะฮะถ้าแปดคิวกลัวแบบนั้น ก็ไม่ต้องเบียดก็ได้นะแต่รูปนี้จริงเบียดก็น่าจะเบียดได้นะฮะเบียดน่าจะเบียดได้ นะไม่ต้องเบียดก็ได้นะครับผมไม่ต้องเบียดนะรูปนี้ก็แค่เดินเลี้ยวธรรมดาก็พอนะฮะเลี้ยวแต่เขาต้องปิดนะฮะเขาก็ต้องปิดนะฮะแล้วก็เลี้ยวเดินเข้าไปอีกทีนึงนะฮะแล้วเขาก็อาจจะต้องต้องยังไงดีก็ต้องปิดด้านนี้นะฮะ อ่าก็ประมาณอย่างนี้นะแทงแทงแทงนะสังเกตพื้นที่ของสีอ่าพื้นที่ของสี ขาวที่ตอนแรกมองว่าเป็นใหญ่ๆนะแต่พอหลังจากผ่านช่วงปิดเกมมาช่วงที่หนึ่งนะครับผมดำแทงทะลุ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 เข้ามานี่นะครับแต่ละเม็ดที่เดินเนี่ยทะลุทะลุเข้ามาในยวงของสีขาวนะครับผมโอ้โหเฉพาะตรงนี้นะฮะสมมติว่าผมถอยกลับไปนิดนึงนะครับผม นะถ้าตรงนี้ขาวได้ปิดลงไปอย่างนี้เนี่ยนะครับโอ้โหนี่เพิ่มมาอีกนะสิบแต้มแต่เมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นนี่นะผมก็แทงเข้าไปนะฮะแทงเข้าไป นะผมแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไปนะครับผมนะฮะแทงเข้าไปถึงตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ ก็เดี๋ยวนะผิดเม็ดนะฮะแบบนี้นะก็พื้นที่ของสีขาวก็ลดออกไปเยอะมากนะครับผมนะเพราะตอนนี้ก็ตาสีดำอีกนะครับผมตาสีดำอีกตัวไหนใหญ่ครับอย่างเช่นตรงนี้ก็อาจจะใหญ่นะฮะตรงนี้ก็จะใหญ่ นะตรงนี้ก็จะใหญ่นะครับปิดตรงนี้ก็ใหญ่นะครับผมที่ใหญ่เนี่ยพอปิดเสร็จปุ๊บอย่างที่ผมบอกนะฮะหมากล้อมเนี่ยหลักการเล่นง่ายๆปะทะกันเสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นเขตของสีขาวพอปิดลงมาเสร็จปุ๊บด้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นของสีดำเนี่ยอย่างนี้เองนะฮะนะตรงนี้ก็ใหญ่หรือตรงนี้ก็ยังใหญ่ครับตรงนี้ก็ใหญ่นะฮะตรงนี้ก็ใหญ่นะ เอ่อหรือตรงนี้ก็ใหญ่นะตรงนี้ดำก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะก็ต้องปิดลงไปนะครับผมนะฮะก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะส่วนเล่นตรงนี้ก่อนนะฮะเล่นตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้ก็ตาขาวนะผมก็ตับกันช่วงการปิดเกมเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบประมาณว่าเราเดินแล้วเขารับแล้วเขาเดินเราเดินเขารับเดินรับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นเซนเต้ไปเรื่อยๆนะฮะอย่างตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นเซนเต้ของสีสีดำทั้งหมดนะครับผมตัวเขาไปสุดแล้วดำก็ยังได้มือนำไปเล่นที่อื่นต่อ ช่วงปิดเกมเนี่ยต้องเดินพวกอย่างนี้ก่อนเดินแล้วตัวเองได้มือนำไปเล่นที่อื่นต่อนะฮะนะฮะอย่างเช่นนะฮะ เมื่อกี้ที่เม็ดนี้ก็เม็ดนี้ก็เป็นอีกเม็ดหนึ่งที่ฮะเดินเสร็จปุ๊บก็ต้องเล่นที่อื่น นะฮะแล้วก็ต้องเล่นนะก็ต้องรับใช่ไหมฮะอ่าแล้วทีนี้ก็ได้เล่นที่อื่นต่อนะครับผมซึ่งตอนนี้เม็ดที่ใหญ่ที่สุดจริงๆก็อาจจะเป็นเม็ดนี้ก็ได้นะครับผมเม็ดนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมจะใช้ชี้เห็นอะไรบางอย่างนิดนึงเพราะงั้นผมก็เลยจะให้ดำไม่เดินเม็ดที่ใหญ่ที่สุดนะฮะเม็ดนี้ไม่ใช่เป็นเม็ดที่ใหญ่สุดไม่ได้ใหญ่สุดอาจจะเป็นเม็ดนี้นะครับผมนะฮะ ในกระดานนี้เองตอนนี้เนี่ยนะเดินเม็ดนี้ขาวเองก็ยืดออกนะฮะยืดออกก็ขู่ว่าจะเข้าบ้านดำก็ปิดนะครับผมยืดออกทีขู่จะเข้าบ้านก็ปิดนะฮะอ่ะนะก็อาจจะตะลิอีกทีหนึ่งนะฮะตะลินะขาวก็ปิดนะครับผม แล้วก็ปิดนะก็เบียดนะฮะ เชื่อมนะครับผมเชื่อมนะเชื่อมนะก็เริ่มสังเกตว่าพื้นที่เนี่ยมันเริ่มจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจากการปิดเกมนะฮะจากตอนแรกไม่ค่อยชัดเจนนี่ก็เริ่มชัดเจนละนะเริ่มชัดเจนละนะตรงนี้ก็ชัดเจนขึ้นนะจากตอนแรกเนี่ยเป็นเหมือนกับความเป็นไปได้ที่จะได้ นะแต่ก็ค่อยชัดเจนขึ้นนะผมนะฮะก้อนนี้ก็เป็นของดำชัดเจนอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นของดำตรงนี้เป็นของดำนะครับซึ่ง เมื่อกี้ตาใครเมื่อกี้พอดำขาวเชื่อมนี่เสร็จปุ๊บดำก็อาจจะเดินเม็ดนี้นะฮะก็ปิดตรงนี้ไปนะฮะก็ดำก็ได้พื้นที่ด้านหลังนิดหน่อยนี่แอบออกฮะตรงนี้ก็ขู่จะเข้ามาครับปิดนะครับผมถ้าให้กระโดดเข้ามาอย่างนี้นะอันนี้บ้านสีดำก็จะหายหมดนะก็ต้องปิดนะครับผมปิดนะฮะอย่างเงี้ยนะนี่คือการปิดเกมนะฮะเป็นการปิดเกมเห็นว่าบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็ขู่เข้าไปเขาก็ปิดนะฮะแล้วก็จะประสานรั้วกันพอประสานรั้วกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พื้นที่บริเวณนั้นก็เริ่มชัดเจนอย่างมากนะฮะว่าด้านหลังฝั่งนี้เป็นของใครฝั่งนี้เป็นของใครนะครับผมอันนี้ก็เป็นอ่าเรียกว่าเป็นการแนะนำการปิดเกมเบื้องต้นแล้วกันนะครับผมก็สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ